เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเองรัชชาวันนี้อยู่กับเกม Fate Grand Order Serve NA วันนี้เราก็อยู่กับช่วงรีวิว Servant นะ ก็ไม่ได้ทำมานานนานตั้งแต่เดือนอะไรเดือนกุมภาเนอะเอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ดูกัน โอเคครับก็วันนี้เราจะมารีวิว Servant ที่ชื่อว่า Orion ที่จริงมันก็ไม่ใช่ชื่อ Orion อย่างนี้หรอก มันคือ Super Orion ต่างหาก ก็ผมยศยัดจอกไปนะ ตอนนี้ก็ เก้าสิบสอง ที่จริงผมก็อยากยัดร้อยอยู่หรอก แต่พอดีว่าจอกมันไม่พอนะ ตอนนี้เรามาดูที่ art ก่อนดีกว่า สำหรับ art ของ Super Orion art แรกก็จะเป็นคุณหมี ใช่ มันคือหมี แล้วเราไปดู art สองก็จะเป็นใส่ belt เข็มขัดคาดดาวที่มีสัญลักษณ์กี่จุดนะ ไม่รู้หรอกแต่เจ็ดจุดหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่ แล้วต่อไปก็คือ art สามจะเป็นแบบยืนนะนะ ตอนแรกจะก้มๆ ตอนนี้ยืนละ แล้วก็ art สุดท้ายก็จะเป็นสวยนะ สวยหรือเปล่า เหมือนจะมีโอริออนมาหักคอ <laughs> เอาละเราไปดู skill ดีกว่า ไปกันสำหรับ skill แรก Stout Arm of Brutality จะทำการ buff Buster หนึ่ง turn แล้วก็ทำ Special Attack ให้กับฝั่ง Demonic และก็พวกอะไรอะ Wild Beast ก็พวกพวกตัวอันตรายทั้งหลายเนี่ยหนึ่ง turn ก็จะมีเพิ่ม Buster สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ แล้วก็ Special Attack นี้จะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น skill ที่ไม่ได้แนะนำให้อัพเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเพิ่มแค่ turn เดียวเอง เอาล่ะ เรามาดูที่ skill สองกันดีกว่า skill สอง Moon Goddess Pressure อี เอ็กซ์ ก็จะทำการกัดให้กับตัวเองก็คือการตายหนึ่งครั้งสาม turn แล้วก็ buff Attack อีกสาม turn แล้วก็ gen ดาวออกมา ยี่สิบ ดวงในทันทีเลยนะ ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดี ใช่ในระดับหนึ่งเลย ก็จะทำการเพิ่ม เอช พี ตัวเองด้วย ไม่ใช่เพิ่มสิ ฟื้นคืนชีพพร้อมกับเลือด หนึ่งพัน ถ้าอัพสูงสุดก็อยู่ที่ สามพัน นะนะ แล้วก็ buff Attack สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การแจกดาวก็อยู่ที่ สิบ ดวง สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ดวงเลยนะ ก็เป็น skill ที่ดีในระดับหนึ่งนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ Tri-Star Archer skill นี้ผมแนะนำให้อัพเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ก็คือจะทำการสร้างดาว ไม่ใช่สร้างดาวดิ ดูดดาวดิ ดูดดาวแบบ เข้าตัวเลยนะ แล้วก็มี มีอะไรเนี่ย Critical Star Generate ก็คือแบบ gen ดาวได้ไวขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โคตรดี แล้วก็ทำการ crit damage ต่อยแรงต่อยหนักอีกหนึ่ง turn แล้วก็ถ้าเป็น Buster Card เนี่ยจะแรงขึ้นแบบมหาศาลเลย ก็เพิ่มอยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน crit damage ก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราไปดู เอ็น พี ดีกว่าก็ Noble Phantasm มาแหละสำหรับ Noble Phantasm นะ ก็จะเป็น skill ชื่อว่า Artemis Argonaut ก็จะทำการ buff Attack ให้กับตัวเอง สาม turn แล้วก็ทำการต่อยเจาะเกราะได้ สาม turn ป้องกัน debuff ทั้งหลาย สาม turn แล้วก็ทำการ gen ดาว สิบ ดวงทุก turn นะนะ เป็นเวลา สาม turn ด้วยกัน ซึ่งการ buff Attack นี้ก็อยู่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ สูงสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวก็ สิบ เรื่อยๆอะนะ ก็ไปดูแอนิเมชันกันดีกว่า ไปกัน
我が宿命、月女神に恋願う。肉体に合力を、精神に冷徹を、そして我が運命をここに定めよう。アルテミス・アグノス。充填完了。行くぞ。潰れろ。
โอเคครับ ก็มาอยู่หน้าแนะนำ ซี อี ก็ถ้าพูดถึงตัวละคร Buster ที่เก่งที่สุดก็คงจะเป็นนายเลย เราต้องใช้การ์ดใบนี้แน่นอนอยู่แล้วก็คือ Limit Zero Over จะทำการ buff Buster ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้สวมใส่อะนะ ก็ถือว่าแรงขึ้นตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใบต่อมาผมแนะนำเป็นใบนี้ ทำการ Gen เอ็น พี เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าใช้ได้กับทุกตัวนะ ใบต่อไปก็คือใบนี้ ก็เป็นใบที่ทำการ buff Buster สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับให้ เอ็น พี เริ่มต้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดี จะได้ใช้ ulti ไวๆไง แล้วก็สุดท้ายก็เป็น โอเค ก็ใบสุดท้ายก็น่าจะเป็นใบนี้แหละ ก็ทำการกันตายได้หนึ่งครั้ง โดยที่เลือดกลับมาหนึ่งร้อยนะ เฮ้ย หนึ่ง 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 เอช พี เองนี่หว่า แต่ผมคิดว่าเป็นการ์ดที่ดีนะ สำหรับเล่นเกมยื้อนะ
そろそろ。
ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ไปละ บาย
見たか。
あらよ。潰れろ。我が矢の届かぬ者はいない。